สวัสดีครับ ผมเปลวนะครับ จาก Channel Thepboonnum Studio นะครับผม BandLab ในปี สองพันยี่สิบสอง มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมบ้างไหม มาดูกันคร่าวๆนะครับ โอเค อันดับแรกเลยก็คือหน้าหลักก็คือ Community ครับ หน้านี้เนาะก็คือหน้าที่ว่าแชร์เพลงหรือว่ามาดูเพลงของเราเองหรือเพลงของคนอื่นนะครับอืมมันก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นหน้า home นั่นแหละนะครับ ก็คือตรงนี้แหละเนาะเสร็จแล้วตรงมีรูปที่เป็นเหมือนเข็มทิศก็คือให้เราแบบว่าสำรวจเพลงคนอื่นๆนะครับ แต่ก็จะมีการเหมือนเลือกแนวได้นะครับ ว่าเป็นแนวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอ เอ่อเพลงของคนที่ค่อนข้างได้รับการนิยมนะครับอืม ข้ามมานิดนึงก็คือรูปกระดิ่งก็จะมีการแจ้งเตือนกล่องข้อความต่างๆ ซึ่งนานๆก็จะมีทีเนาะอะไรเงี้ยนะครับยกเว้นว่าเรามีเพื่อนในนี้เยอะ แล้วก็มีการส่งข้อมูลกันไปมาก็จะคุยกันผ่านในนี้ได้นะครับ ก็จะมีรูปแฟ้มที่เป็นตัวโน้ตก็คือเอ่อเขาเรียกว่าเป็นหน้าโปรเจกต์ของเรานั่นแหละนะครับ เอาไว้ง่ายเนาะที่เราเคยทำเอาไว้จะตั้งชื่อไม่ตั้งชื่อมันก็จะมีโปรเจกต์อยู่ก็สามารถกดเข้าไปแก้ไขได้นะครับผมคราวนี้ไอ้หน้าโปรเจกต์เนี่ยมีเรื่องต้องคุยกันนิดนึงมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้าง เช่นตัวอย่างนะสมมุติเพลงนี้อ่ะเพลงพี่บุญยิ่ง demo นะครับผมเคยเอาไฟล์เสียงมาโยนในนี้นิดนึงด้วยนะครับเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะเจอหน้าแบบนี้ อันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเดิมพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมขอลดแสงนิดนึง เนี่ยจะค่อนข้างเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงเลยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ใส่รูปอัปโหลดรูปอะไรไว้เนี่ยมันก็จะเป็นรูปเหมือนโลโก้ที่เราล็อกอิน เครื่องเอาไว้ผมล็อกอินไว้กับ Gmail ก็จะเป็นโลโก้นี้เหมือนในช่องของผมนั่นแหละ นะครับอ่าแล้วก็สามารถ Copy link เพื่อเอาลิงก์ของเราเนี่ยให้ให้คนอื่นเข้ามาติดตามเราได้หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ สื่อสารกับเราในโลกออนไลน์ของ BandLab ได้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นการกดฟังนะครับรูปปุ่ม play เนี่ยให้เราฟังคร่าวๆว่าในนี้มันคืออะไร อ่านี่เป็นเหมือน demo เล่นๆที่ทำกันช่วงแรกๆเนาะแล้วก็จะมีการกดปุ่ม สาม จุดตรงนี้ครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราทำเยอะแยะเลยเช่น edit mastering ก็คือทำ mastering ให้เพลงนี้ดีขึ้นนะครับ มีการเข้าไป setting revision เอ่อเกี่ยวกับรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติมกดดาวน์โหลดเลยก็ได้ถ้าเราจะเก็บไฟล์เสียงนี้เลยนะครับ หรือว่า publish ก็คือการแชร์ในโลกของ BandLab นะครับ จะมีการ Open Mix Editor ก็คือถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะกดเข้าไปในหน้าทำงานของดนตรีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากด Open in Video Mix ก็คือการที่เราเนี่ยเอาเสียงร้องของเรานี่แหละที่เราทำไว้เสียงดนตรีแล้วก็ตามแต่เนี่ย มันจะเป็นเหมือน เป็นเพลง background ให้เราเหมือนเราเล่น TikTok อ่ะอ่าอย่างนั้นแหละแล้วก็ถ่ายวิดีโอไปเราจะทำเหมือนเป็น เอ็ม วี เดินไปเดินมาแล้วก็ร้องไปอะไรก็ว่าไปนะครับอ่าพวกนี้เนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับ คราวนี้ไอ้ประเด็นนึงก็คือการดาวน์โหลดนี่แหละนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยกดจากตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมหรือเราจะกดจากตรงนี้ก็ได้ครับที่เป็นรูปลูกศรชี้ลงนะครับตรงนี้ครับข้างๆลูกโลกสีเขียวอ่ะกดลงไปปุ๊บ มันจะมีให้ดาวน์โหลดสองแบบด้วยก็คือดาวน์โหลดเป็น audio ก็คือไฟล์เสียงเฉยๆหรือจะดาวน์โหลดเป็นวิดีโอไอ้คำว่าวิดีโอคืออะไร ก็คือว่ามันก็จะเป็นเหมือนคลิปเสียงก็คือมันจะเป็นโลโก้ของเรานี่แหละเนี่ยโลโก้แบบนี้ครับแล้วก็มี เป็นเหมือนกับว่าให้ใส่เพลงเข้าไปให้เราอัตโนมัติเลยเหมือนเราเอาไปแชร์ตาม Instagram อย่างเงี้ยนะครับโดยที่เราไม่ต้องถ่ายวิดีโออะไรก็ได้นะครับนะแค่เราต้องการจะลงพวกแอปที่มันเป็นแบบ แอปที่มันเน้นวิดีโออะนะครับแล้วก็ไม่ต้องตัดต่ออะไรนะครับเสียงเราก็จะไปอยู่ในโลโก้ของเราเลยแค่นั้นเองนะครับอ่า เอ่อต่อไปก็ลูกโลกก็คืออะไรก็คือถ้าเรากดเนี่ยนะครับมันก็จะมีการให้เราพิมพ์รายละเอียดตรงนี้นั่นอีกทีนึงก่อนบอกแนวเพลงบอกอะไรก็ว่าไปนะครับ เพื่อจะได้ใช้ในการแชร์นะครับ มี description ในการอธิบายงานของเราพิมพ์ไปได้เลยว่าจะอะไรยังไงก็สามารถทำได้หมดนะครับอ่านะครับสามารถ กดอะไรหลายอย่างเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเออเนี้ยมันเป็นเพลงที่มีอาจจะมีเนื้อหาหยาบคายไหมเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะมีคำหยาบอยู่ในเพลงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ unleash อะไรก็ว่าไป ก็สามารถเพิ่มเติมได้ครับคำศัพท์บางคำผมอาจจะไม่ได้เก่งมากนะลองไป search หากันดู แต่ว่าอันนี้จำได้ว่าเป็นเพลงที่อาจจะมีคำหยาบอยู่บ้าง เป็นอัลบั้มที่อาจจะมีคำหยาบอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะครับนะอะไรก็ว่าไป นะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นปุ่มแดงรูปไมโครโฟนคำว่า Open เนี่ยถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ลองกดดูนะ มันก็จะพาเราเข้ามาในงาน Edit เลย ก็คือจะเป็นปุ่มลัดปุ่มใหม่เมื่อก่อนจะไม่มีอย่างนี้นะถ้าที่ผมจำได้มันก็จะพาเข้ามาในหน้าโปรเจกต์ให้เราได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเราไม่ไม่อยากยุ่งเลยก็ออกไป ก็กดปุ่มลูกศรออกไป มุมบนซ้ายสุด ก็จะกลับมาหน้านี้ให้เราเลยทันทีนะครับ เป็นการ edit แบบด่วนนะครับ หรือหรือว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือจุด สาม จุดใช่ไหมแล้วก็เข้าไปที่คำว่า open in mix editor ก็ได้กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาหน้าแบบเดียวกันนะก็คือหน้า arrange หน้าทำงานในโปรเจกต์ของเรานะครับอยากจะออกก็กดเนี่ยตัวนี้ลูกศรที่วิ่งออกประตูครับแค่นั้นเอง นะครับคราวนี้ไอ้ที่ผมบอกว่ามันสามารถทำการ master ได้ก็อย่างที่เคยสอนไปในคลิปมันจะมีคลิปสั้นๆไปดูได้นะครับใน playlist คำว่าอะไรนะ Music Creator ของผมที่ผมทำเอาไว้นะครับ ผมกดที่จุด สาม จุดที่โปรเจกต์ของผมเนี่ยแล้วผมก็จะทำการ กดคำว่า edit mastering ก็คือสมมุติเราทำงานออกมาดีแล้วเราพยายาม mix จนดีแล้วนะ ย้ำก่อนว่าเราต้อง mix เองให้ดีก่อนนะ ตอนนี้การ edit mastering หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วดูเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ มี แบบ universal ก็คือเสียงแบบมาตรฐานนะครับ จะมี fire ก็คืออาจจะมีเพิ่มความเผ็ดอะไรก็ว่าไป clarity ก็คือความคมชัดใสมากขึ้น หรือสไตล์เทปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังแล้วกัน จริงๆ เพลงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่เยอะแหละเพราะว่าเสียงร้องมันเป็นแบบมี demo นะ มันจะอู้ๆหน่อย แต่ว่าให้คุณได้ฟังความเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะ ตัวอย่างเช่นผมกด play ไว้ ตอนนี้เป็น original อยู่นะ อ่า ตอนนี้ master แล้ว Fire Clarity Tape รู้สึกว่าที่มันมาใหม่จริง ๆ จะมีสองก็คือเนี่ยเทปก็คือ ก็คือมันแทนคำว่า ซี ดี นะครับ อาจจะให้มันเหมาะกับยุคที่คนหลายๆคนตอนนี้หรือหลายๆวงดังๆเมืองนอกเนี่ยเริ่มจะกลับมาผลิตเทปแล้วนะ บ้านเราก็มีเหมือนกันจากไวนิลใช่ไหมตอนนี้จะกลับมาเป็นเทปอีกแล้วนะครับ Fire อาจจะเป็นแนวแบบที่อาจจะเหมือน boost น่าจะเป็นพวกเบสอะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆกับถ้าเป็นคำสั่งเก่าคือเหมือนพวก boost ย่านเบสให้มันดูความกระหึ่มขึ้นดุเดือดขึ้น Universal ก็น่าจะเป็นลักษณะของแบบแนวมาตรฐานอ่ามาตรฐานอะไรประมาณนี้แต่ Clarity จะมีมานานแล้วนะครับนะเนี่ยหรือถ้าเรากด Original ก็ได้มันก็จะทำการปิดปุ่มทุกปุ่มที่เราเคยกดไปนะครับ Universal Fire Clarity Tape นะจะมีไฮไลท์สีส้มๆให้มันรู้ด้วยว่าเรากำลังกดอะไรอยู่ด้วยถือว่าดีนะอ่านี่ก็เป็นการอัปเกรดที่ค่อนข้างชัดเจน เราสมมติเราชอบอันไหนผมสมมติชอบแนวเทปอ่ะชอบย้อนยุคหน่อย ก็กด apply ไป ก็มันก็จะบีบคุณภาพเสียงทำให้คุณภาพเสียงกลายเป็นแบบมาตรฐานอย่างนั้นแทนแล้วก็เราก็ยังคงกดฟังแบบเดิมได้นะครับอ่ากดเข้าไปเพื่อจะกดฟังหน้านี้ก็ได้ อ่า ยังคงแก้ไขอะไรต่างๆนานาได้เหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าจะมีการ master ไปแล้วก็ตามนะ อ่าเนี่ยสามารถกดให้เป็นหน้าใหญ่ๆอย่างนี้ได้นะครับ เวลาเราเอาพูดออกไปเป็นเวลา export วิดีโอไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะอ่ามีปุ่มอะไรเนี่ยอันนี้ที่เป็นรูปลูกศรม้วนๆแล้วมีรูปนาฬิกาข้างในนะครับ ลองดูนะ อันนี้ผมก็ไม่เคยเคยกดเข้าไป ก็จะเป็นการบอกรายละเอียดอ๋อเหมือนเดิมกลับไปหน้าเดิมนะครับนะเนี่ย ถ้าเราแตะที่ชื่อเพลงมันจะมาหน้านี้นะครับ กดแชร์ได้ด้วยนะว่าเราจะให้เราทำการแชร์หรือจะให้เป็น private คือปุ่มหลายๆปุ่มบางทีมันก็มีการใช้งานร่วมกันได้ เช่น สมมุติเรากดแชร์ใช่ไหม เนี่ยจากที่เราต้องการที่จะแชร์ไปทั่วโลกใช่ไหมหรือแชร์ไปในสังคมออนไลน์ของ BandLab เนี่ยนะครับเราสามารถ copy link ก็ได้นะครับ หรือกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมก็ได้เข้ามาใส่ในเครื่องก่อนก่อนที่เราจะไปทำอะไรต่อก็ว่าไปนะครับ หรือส่งให้เพื่อนเราที่อยู่ในกลุ่ม BandLab เดียวกันก็ได้นะครับอืมเนาะ จุดซับจุดข้างบนก็ไม่มีอะไรก็น่าจะเป็นอะไรที่เดิมๆเนี่ย mastering อะไรเงี้ยนะครับ แก้ไขรายละเอียดเพลงการดาวน์โหลด Project Detail การแชร์ใน BandLab ทันทีก็ยังคงมีเหมือนเดิม คราวนี้ต่อมาครับกลับมาหน้า home ก่อน คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องคุยกันต่อก็คือการสร้าง โปรเจกต์การใช้ เขาเรียกอะไรนะ อุปกรณ์แต่ละชนิดที่ไม่เหมือนกัน เช่นพอเรากดบวกปุ๊บเนี่ยจะมีคำสั่งมากมายใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม สิ่งที่ถือว่าใหม่พอสมควรนะแต่มันออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ผมเคยทำคลิปแล้วก็คือ sampler sampler เนี่ยครับนะก็คือจะเป็นการ สร้างปุ่มกดก็แค่ปุ่ม launch pad นั่นแหละ แต่ว่าปุ่มของ sampler เนี่ยสามารถอัดเสียงแบบ real time ได้ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดเสียง beatbox เสียงธรรมชาติก็ได้ แล้วก็เราสามารถอัดปุ๊บแล้วก็กดใช้งานได้เลยตัวอย่างเช่นนะครับ ดูอย่างนี้นะ มันจะเด้งมาหน้าแบบนี้เป็นปุ่มที่ยังไม่มีสีอะไรทั้งสิ้นนะครับ เวลาจะอัดเสียงก็กดปุ่มค้างไว้แล้วก็อัดเสียงเข้าไปเช่น ดูนะ ซึ่งมันจะไม่มีเรื่องของ metronome เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ metronome จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ต่อเมื่อเราเริ่มกดปุ่มแดงอัดเสียงจริงๆ อันนี้จะเริ่มมี metronome มาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะให้เสียงจังหวะที่เราทำไม่ว่าจะเป็น beatbox หรือเสียงกลองที่เราจะตีจากอะไรก็ตาม หรือเสียงกระดิ่งที่เรามาสั่นๆชิกชิกชิกอยู่ข้างๆเนี่ยเพื่ออัดเสียงเข้าไปเป็นปุ่ม แต่ละปุ่มเนี่ยถ้าเราอยากให้มันออกมาเป็นเพลงจริง ๆ คุณก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าทราบด้วยว่า metronome ความเร็วมาประมาณไหนนะครับนะแต่บอกตามตรงว่า sampler เหมาะกับการที่เอามาไว้ไว้เป็นเสียงเหมือนกดปล่อยออกมาเพื่อประดับมากกว่า เช่นเอ่อยี่ฮา แบบเนี้ยนึกออกไหม วู้ อะไรแบบเนี้ยนะครับ Yeah นะครับ คือคุณสามารถกดแล้วก็พูดได้เลยนะ ไม่ต้องกดแล้วรอนะ ไม่งั้นเสียงมันจะ delay นะครับอลองดูนะ ถ้าผมแตะเฉยๆมันก็จะไม่เล่นต่อนะครับ นี่เป็นคำสั่งพื้นฐานที่เราตั้งค่ากับปุ่มนี้ไว้นะครับ ถ้าเรากดแช่มันถึงจะเล่นไปเรื่อยๆ อ่า ถ้าหมดแล้วเราก็ต้องปล่อยออกก่อนเพื่อจะกดใหม่ นะครับเนี่ย อ่าอะไรเงี้ยนะครับนะ เสียงดีดนิ้วอะไรได้หมดครับ เนี่ยได้หมดเลยนะครับเนี่ย อ่า ก็ว่าไปนะครับ อืม เนาะ ก็สนุกดีนะครับนะ ก็ปรับตั้งค่า ถ้ารายละเอียดของ Sampler ไปดูได้ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ อย่างละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็กดออกไป อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะในปีนี้นะ ก็ยังเหมือนเดิม นะครับ ต่อไปครับ อ่าผมกดบวกตรงนี้เลยแล้วกันนะในหน้าโปรเจกต์เลย เช่นสมมติว่าผมจะเลือกคำสั่งอื่นบ้าง เช่นผมจะ import track อ่า ก็คืออันนี้นะครับ มันจะมีเรื่องของ music library photo library แล้วก็คำว่า more นะ แล้วก็ cancel ก็คือยกเลิกใช่ไหม music library คืออะไรก็คือมันจะเอาเสียงจากแอปฟังเพลงของเราที่เรามีอยู่นะ เหมือนเขาถ้าของ iPhone ก็คือเป็น Apple Music ใช่ไหมเอ่อถ้าเพลงไหนที่เราเคยซื้อไว้แล้วนะ ย้ำว่าต้องเคยซื้อนะ ต่อให้เราจ่ายตังค์กับการสตรีมมิ่งรายเดือนก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นเราไม่ได้ซื้อผ่าน iTunes Store เช่นเพลงละ สิบเก้า บาทแบบซื้อเพลงต่อเพลงนะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้นะ เหมือนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีเหมือนให้เรากดได้แต่ว่าแบบ เหมือนกับว่าถ้าเราใช้งานเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ เห็นไหม มันไม่ให้ import มันไม่ให้ import ครับ ยกเว้นเพลงที่เราซื้อแล้วเท่านั้นนะครับ มันถึงจะให้เรา import เข้ามาได้ แต่ย้ำว่าถ้าเกิด import ได้ คุณก็ต้องระวังเรื่องของการเอาไปใช้งานภายนอกอยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าแชร์มันอาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ให้ทราบไว้ก่อนแล้วกัน แต่ว่าถ้าใครเอามาใช้เป็น background เบาๆ ให้กับวิดีโอของเรามากกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ กดบวกนะครับ ต่อไปครับ ตรง import track เหมือนเดิมก่อน เพราะมันมีหลายคำสั่ง ต่อไปคำสั่งที่ สอง คือ photo library ทำไมเกี่ยวกับเพลงทำไมถึงมีคำว่า photo ก็คือถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอาเสียง จากวิดีโอของเราเนี่ยนะครับ แปลงเป็นเขาเรียกว่าแปลงเป็นอะไรอะ ไฟล์เสียงเป็นคลื่นเสียงไฟล์ wave ได้เลยตัวอย่างเช่น อย่างนี้ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
ตอนนี้ทดสอบมาใช้งานนอกบ้านนะครับ เป็นไงบ้างลอง
กดปุ่มเลือกไปนะครับมันก็จะทำการบีบอัดวิดีโอเพื่อจะให้เหลือแค่เป็นไฟล์เสียงอย่างเดียวก็จะมาเป็นคลื่น wave แบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทดสอบมาใช้งานนอกบ้านนะครับ
แล้วก็สามารถใส่ฟงเอฟเฟกต์นะครับ สนุกสนานกับมันได้เลย ตัดหัวตัดท้าย crop ท้ายได้หมดเลยทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะครับทำการ สั่ง denoise ลบเสียงพื้นหลังอะไรได้หมดเลยนะครับทำได้หมดเลยนะครับ จากวิดีโอของเราง่ายๆนี่แหละนะครับ
ตอนนี้ทดสอบมาใช้งานนอกบ้านนะครับเป็นไง
อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะคราวนี้กดบวกสร้าง track ต่อไปครับ การ import track อันที่ สาม ก็คือเขาเขียนว่า more อันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าบางทีถ้าเราอัดเสียงดีๆมาจากอุปกรณ์อื่นอาจจะทำในคอมมาก่อนแล้วมาโยนจะทำใน BandLab อะไรเงี้ย หรือมีไฟล์เสียงเก่าๆที่เพื่อนส่งมาทางเมลทางอะไรเงี้ยเราเก็บไว้ในเครื่องใช่ไหมเราก็กด more ครับเพื่อจะเรียกไฟล์เสียงที่อยู่ในเครื่องเอามาใช้งาน ถ้าเป็นของ ไอโฟนก็จะเข้ามาในหน้าเขาเรียกว่าเป็นไฟล์แอปไฟล์ครับนี่แอปไฟล์แอปเนี้ยแอปเนี้ยที่เป็นรูปแฟ้มครับ เนี่ยไฟล์ใช่ไหมถ้าเป็น Android เองก็คล้ายๆกันครับ ก็จะเข้ามาในหน้าพวกนี้แหละนะครับ พวกแอปไฟล์ที่เราไว้เก็บคลังเสียงนี่แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษต่างกันเท่าไหร่ นะครับถ้าเป็นรูปภาพมันก็ไม่ให้เรากด ถ้าเป็นพวกเนี้ยเราก็กดได้ เช่นอันนี้ นะครับ ผม mute เสียงอันเก่าไปก่อนนะครับ ปัดไปทางขวาเพื่อเข้าคำสั่ง mute หรือโซโล่เสียงนะ อันนี้เพลงนี้ผมทำกับ BandLab นานแล้วเหมือนกันเนี่ยผมก็สามารถดึงเข้ามาได้เลยนะครับ จากที่ผมเคยเซฟไว้ในแอปไฟล์ของมือถืออ่า นะครับ ก็ประมาณนี้ปรับเพิ่มลดแต่งเอฟเฟกต์ได้เหมือนเดิมอ่ะกดบวกครับคำสั่งต่อไปครับ เรื่องของ voice and mic นี้ก็ง่ายๆครับ ก็คือการอัดเสียงจากไมค์ของมือถือเลย ถ้าเราไม่อยากใช้ไมค์ของมือถือ เราก็ต้องต่อไมค์นอก เช่นไมค์จากหูฟัง small talk ของมือถือเราใช่ไหมที่มันแถมมากับมือถือ หรือคุณภาพดีกว่านั้นก็เช่นต่อไมค์ลาวาเลียไมค์อะไรก็ตามไมค์ติดปกเสื้อ หรือจะเป็นไมค์ที่เราต่ออุปกรณ์พิเศษ ซื้อมาอย่างเงี้ยเพื่อมาต่อเข้าไปแล้วก็อัดเสียงเข้าไปตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพงเนี่ยแล้วก็สามารถ ใช้งานกับ BandLab ได้เลยนะครับ เหมือนผมใช้ไมค์มือถือใช่ไหมอ่ะ ผมก็อัดกดปุ่มแดงอัดดูนะ ดา ดาดีดาดา ดูดาดีดาอ่าแต่คราวนี้เนี่ยพอเราไม่ได้ใส่หูฟังก็ต้องระวังเวลาอัดเสียงเนาะเพราะว่าเสียงที่ออกจากลำโพงไม่ว่าจะเป็นเสียง background อะไรก็ตามหรือเสียง metronome ที่เอาไว้นับจังหวะเนี่ยมันก็จะวนเข้ามาที่ไมค์ตอนที่เราอัดเสียงอยู่เสียงก็จะทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็ต้องไปจัดการกันดีๆนะครับแนะนำว่าให้ใช้หูฟังเวลาอัดเสียง โดยเฉพาะการอัดกับเพลงหรืออัดเสียงร้องนะครับแล้วก็หูฟังเองเนี่ยจะเป็นหูฟังที่เปลือยๆสายเปลือยๆที่เป็นหูฟังที่เอาไว้แค่ฟังไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่มีไมค์อ่ะต้องใช้หูฟังแบบไม่มีไมค์เท่านั้นนะครับมันถึงจะสามารถ เขาเรียกว่าใช้ไมค์ของเครื่องในการรับเสียงแล้วให้หูฟังเป็นตัวให้เราฟัง metronome อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไปต่อครับ มาในส่วนของคำว่ากีตาร์กับเบสอันนี้สองอันนี้จะมีความคล้ายกันก็คือเราต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมในการต่อ plug-in กีตาร์จริงๆ หรือเบสจริงๆเข้ามานะครับก็จะมีผู้อุปกรณ์อย่างเช่นยี่ห้อ Joyo หรือยี่ห้อที่ดีกว่านั้นก็เหมือน Roland เอ่อ Roland Go Mixer ทุกอย่างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วกัน พวกนั้นก็จะสามารถต่อเป็นตัวกลางแล้วก็เอากีตาร์เนี่ยเสียบอีกทีหนึ่งพวกนั้นก็จะเป็นคล้ายๆกับ sound card หรือว่า audio interface นั่นแหละนะครับไว้ต่อกับสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะนะครับเพื่ออัดเสียงเข้าไปอะไรเงี้ยเนาะเป็นกีตาร์เป็นเบสก็ว่าไปพอเรากดใช้งานเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็สามารถเลือกเอฟเฟกต์ได้นะครับว่าอ่าเนี่ยเหมือนแนวกีตาร์แนวเสียงเสียงแตกเสียง fuzz แบบยุค เจ็ดสิบ เสียง fuzz แบบยุค เก้าสิบ อย่างเงี้ยเป็นเอฟเฟกต์แบบค่อนข้างสำเร็จรูป metal แนวยุค เก้าสิบอะคูสติกเนี้ยมันสามารถแปลงเสียงให้เราได้เลยนะครับหรือเราจะสามารถใช้คำว่า none เพื่อจะเพิ่มเอฟเฟกต์ด้วยตัวเองก็ได้นะครับเบสก็เหมือนกันนะครับนะแต่พวก preset สำเร็จรูปเนี่ยก็บางทีก็น่าใช้เหมือนกันเพราะว่าเขาค่อนข้างคิดมาให้เราดีแล้วนะครับนะมันจะมีการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปมากกว่าหนึ่งอย่างด้วยซ้ำนะไม่ใช่ใส่แค่อย่างเดียว เพื่อให้เกิดเป็น character ตามชื่อเพลงตามชื่อ preset ที่เขาตั้งไว้นั้นๆนะครับ ก็ลองเล่นกันดู แต่ต้องมีอุปกรณ์เสริมมาต่อนะ อันนี้แนะนำนะ โอเค สุดท้ายครับ กดบวกครับ อันนี้ผ่านกีตาร์กับเบสไปเลยนะ ก็คือ looper นะครับ looper เนี่ยยังไม่สุดท้ายนี่หว่า <laughs> looper ก็คือแท่งสีๆที่เป็นแท่งเหมือน launchpad นะครับ เวลาเราอยากอัดเสียงเหมือนที่ผมเปิดให้ฟังเพลงเมื่อกี้ตึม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 เนี่ยก็มาจากการทำจาก looper ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ได้อัดเสียงจากข้างนอกมาเลยนะครับ เช่นเราสามารถเลือกเลือกแนวได้นะครับ เช่นแนวร็อกอะคูสติกมันก็จะมีการให้ฟังภาพรวม อะไรประมาณนี้นะ เราสามารถเลือกแนวจากข้างบนก็ได้ เช่นอิเล็กทรอนิกใช่ไหมอ่าหรือฮิปฮอปเป็น trap เป็นป๊อป อาร์ แอนด์ บี lo-fi ก็มีมีหมดเลยนะครับเนี่ยเหมือนอันเนี้ย lo-fi ผมค่อนข้างชอบนะเวลาทำกับ BandLab นะแล้วก็สามารถกดฟังได้ว่า lo-fi มีกี่แบบนะครับมีการกดดาวน์โหลด ถ้าดาวน์โหลดไปแล้วปุ๊บเนี่ยจะเป็นรูปก้อนเมฆติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็ตัวเลขแล้วมีคำว่า บี พี เอ็ม หมายถึงความเร็วของเพลงนะครับ เลขมากก็ยิ่งเร็วมากนะครับ เลขน้อยก็ความเร็วก็จะช้า มีการเขียนว่า E minor E minor C minor ก็คือเรื่องของคีย์เพลงนั้นๆ บอกคีย์เอาไว้เผื่อเราจะเอาเสียงดนตรีอื่นๆ ที่เราเล่นเองเข้าไปผสมด้วยนะครับ เราสามารถกดฟังได้นะ กดฟังได้เนี่ย กดฟังได้ อ่า ชอบอย่างนี้ก็กดดาวเอาไว้อ่าว่าเราชอบอันนี้นะ เป็น my favorite ของเรา ชอบอันนี้ก็กดเข้าไป พอเราเลือกอันไหนแนวอะไรก็ตามหรือว่าเอ่อ looper ของอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันก็จะโผล่มานะครับ คราวนี้ถ้า looper มันดันไปโผล่ในโปรเจกต์ที่เคยอัดเสียงไว้แล้ว แล้วไอความเร็ว tempo ของ looper เนี่ยมันไม่ตรงกับที่เราทำก่อนหน้านี้นะครับ มันจะถามเราว่าเราจะเปลี่ยนความเร็วไหมนะครับนะ หรืออะไรเงี้ยให้มันตรงกับเพลง หรือจะเปลี่ยนความเร็วของ track เก่าๆให้มาตรงกับ looper ไหมนะครับ เพราะ loop เนี่ยมันมีความเร็วอยู่ที่ แปดสิบห้า นะอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เสียงที่เราอัดมาก่อนหน้านั้นช้าลงหรือเร็วขึ้นก็ว่าไป ผมก็บอกว่าไม่ไม่เอาแล้วกันนะครับ ถ้าผมตอบว่าไม่ก็คือ loop เนี่ยจะมีความเร็วที่เหมือนกับโปรเจกต์เดิมหรือเสียงเดิมๆที่เราทำกันก่อนหน้านั้นเมื่อกี้นะครับ ลองกดดูนะ มันก็จะเป็นสีๆอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเล่นวนให้เราไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเบสนะ สีแดงคือเบสนะครับ สีม่วงคือ fill effect ต่างๆ แล้วแต่แนวเพลง เนี่ยสามารถกดเรียงสีได้เลย มันจะนับจังหวะให้เราแล้วก็เข้าเพลงมาเองให้อย่างถูกต้องให้เรา มีวงกลมตรงนี้เป็นสีสีขีดขีดก็คือการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งอะไรเงี้ย นับให้เราเห็นว่ามันอยู่ที่จังหวะที่เท่าไหร่แล้ว เพื่อเราจะได้กดเพลงเข้ามาเวลาอัดเสียงเนี่ย เราจะได้กดเสียงบางเสียงเนี่ยนะครับ ให้มันไม่คล่อมไม่คล่อมห้อง เพราะบางเสียงเนี่ยมันอาจจะสามารถขึ้นมาได้ในจังหวะที่หนึ่ง และก็สามารถขึ้นมาได้ในจังหวะที่สามของเพลงเหมือนกัน บางทีมันอาจจะเขาเรียกว่าเล่นคล่อมไปนะครับ เพราะบางทีเราต้องการให้เสียงเนี้ยเข้ามาจังหวะที่หนึ่งใช่ไหม แต่เราดันกดช้าไปนิดนึง เราไม่ได้ดูไอ้ตรงนี้ครับ มันอาจจะโผล่มาจังหวะที่สาม แล้วทำให้เสียงนั้นนะมันคล่อมไปอีกห้องนึงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นี่พูดคร่าวๆนะ ขอโทษถ้าใครอาจจะยังงงๆหน่อยนะครับ ก็เป็นว่าถ้าเราจะใช้ loop แล้วก็ทำจริงจังอ่ะ แบบอัดเสียงอัดกับ metronome อะไรเงี้ย คุณควรจะดูตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเรากำลังอัดเสียงเนี้ยตรงจังหวะจริง ๆ หรือเปล่านะครับนะลงจังหวะที่ หนึ่ง ของห้องหรือเปล่า หรือว่าลงจังหวะที่ สาม ที่ สี่ ของห้องหรือเปล่าอะไรก็ว่าไป นี่คือการใช้ Looper Pad นะครับ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ต่อมากดบวกครับ ก็จะเป็น MIDI Instrument ก็คืออันนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับ คือการอัดเสียงดนตรีจำลองที่มีอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นเสียงที่เราต้องเล่นเองนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะใช้เนี่ยก็ควรจะเรียนรู้เรื่องคีย์เปียโนนิดนึงว่าคีย์เปียโนแต่ละคีย์เนี่ยเป็นโน้ตอะไรบ้าง ซึ่งจริงก็ไม่ยากหรอกนะครับ แค่มันเยอะแค่นั้นเอง แต่จริงๆหน้าตามก็เดิมๆนะ เช่นผมอยากจะเล่นเสียงกีตาร์เลยครับ ผมก็เลือกแนวกีตาร์ไปก็เลือกแนวกีตาร์ได้นะครับนะ เอากีตาร์แบบร็อกๆยังมีเลยนะครับผมกดเข้าไปเพื่อให้มันดาวน์โหลดเป็นรูปก้อนเมฆอย่างที่บอกไปใช่ไหมผมกดอีกทีนึงก็จะเข้ามาใช้งานจะเป็นเงี้ย เนี่ย เนี่ยนะแถวบนจะเป็นเสียงที่สูงกว่าแถวล่างนะครับคนละ octave กันแล้วก็สามารถเลื่อน octave ได้เช่นอย่าให้เสียงมันต่ำกว่านี้ก็เป็น octave สองเช่นไอ้ข้างล่างก็จะต่ำกว่าอีกนะโคตรชาวล็อกเลยอ่านะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็คือการใช้เอฟเฟกต์นะครับเท่าที่ลองกดเนี่ยนะรู้สึกว่าสูงสุดที่กดได้นะจะได้ประมาณห้า ห้านิ้วห้าเสียงพร้อมกันเท่าที่ผมลองดูกับ iPhone เครื่องใหญ่ก็เป็นเหมือนกันนะครับนะได้สูงสุดที่ห้านิ้วกดพร้อมกันเกินกว่านั้นมันจะตัดออกนะครับอ่านี่คือการใช้ MIDI Instrument นะครับเปียโนแล้วก็มีเหมือนกันหมดเลยนะลองไปหาเล่นดูนะครับแต่ก็ต้องใช้ความรู้ทางการเล่นดนตรีหนึ่งแล้วแหละถ้าเป็น MIDI Instrument นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือ MIDI Instrument เนี่ยเวลาเราเล่นใช่ไหมครับสมมติเราเล่นนะผมขออนุญาตปิดอันนึงก่อนกด mute ก่อนกด mute ก่อน MIDI Instrument เนี่ยผมว่ามันมีความเจ๋งอย่างนึงก็คือว่าพอเราอัดเสียงแล้วเนี่ยอันนี้มั่วๆนะมั่วๆนะเราก็ไม่ต้องแคร์ว่าต้องมีหูฟังหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นเสียงที่เกิดจากตัวในแอปพลิเคชันเองไม่ต้องกลัวว่าเสียง metronome ตึ๊กจะเข้าหรือเปล่าตอนอัดเสียงไม่ต้องกลัวครับนี่คือข้อดีของ MIDI อันดับแรกสองคุณสามารถเข้าไปแต่งได้แต่งเนี่ยกดรูปเนี่ย edit เนี่ย edit ที่เป็นรูปดินสอเนี่ยเข้าไปแต่งเฉพาะตัวได้นะครับเลื่อนขยับกดค้างเพื่อจะเลื่อนขยับให้มันตรงกับจังหวะให้มากขึ้นเผื่อเราอัดมาตอนแรกแล้วมันเบี้ยวไม่ตรงกับเส้น grid อย่างเงี้ยก็เลื่อนให้ตรงจังหวะได้ตรงช่องได้แล้วก็สามารถปรับค่าต่างๆได้ปรับรูปเนี้ยให้มันมีความดังเบาได้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบสอง ไปดูคลิปได้ผมเคยทำคลิปแยกเอาไว้เฉพาะอย่างละเอียดเลยของการใช้ MIDI ใน BandLab นะครับก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมไม่มีอัปเดตอะไรพิเศษนะครับหน้าตามันโอเคอยู่แล้วไอ้ข้างล่างก็ sampler ที่พูดไปตั้งแต่แรกนะครับนะอันนี้ก็ sampler คือของใหม่ล่าสุดเวลาจะ ออกเลยเนี่ยเราก็กดออกได้นะ มันก็จะถามว่าจะ save ไหมนะครับเนี่ยสมมติเรากดออกปุ๊บเนี่ยมันถามว่า save ไหมหรือว่าจะไม่ต้อง save ก็กด discard สีแดงไป หรือถ้าเอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะกดอาจจะทำงานต่อก็กด cancel มันก็จะทำงานต่อหน้าเดิม ไอ้นี่เป็นรูปปากกาขนนกเนี่ยนะครับก็คือให้เราแต่งเขียนเนื้อร้องลงไปได้ด้วยนะเนี่ยในหน้านี้ถ้าเราสวิตช์กลับมาจะเป็นรูปคลื่นก็คือหน้าทำงานหลักของเรา รูปเฟืองก็คือการเข้าไปตั้งโปรเจกต์ต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรก็มีการถามว่าถ้าเราอัดเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยจะให้มันช่วยขยับให้มันตรงกับ grid ไหมนะครับ เวลาเราเลื่อนเส้นอะไรนะเส้นเนี้ยเส้น playback อ่ะมันจะเลื่อนให้มันแบบ ตรงกึกกึกไหมเนี่ยเรื่องเนี้ยเส้น playback เนี้ย หรือจะให้มันแบบว่า ขยับนิดนึงสมมติมันเหลืออย่างเงี้ยมันก็จะเด้งเข้าไปเลยถ้าเรากด snap นะครับมันก็จะมันก็จะเด้งตรงกับ กับเส้น grid แต่ละเส้นเลยนะครับเนี่ยถ้ามันไปอยู่กึ่งกลางอะไรก็ตามก็จะเด้งเข้าไปหาอันนั้น ถ้าเรากด snap นะแต่ถ้าเราต้องการอิสระเนี่ยมันก็จะ เลื่อนไม่ได้นะเหมือนถ้าผมกด snap ใช่ไหมเนี่ยผมเลื่อนอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะมีการแบบว่าเลื่อนให้ตรงเห็นไหมมันจะถ้าเราผมเบี้ยวนิดนึงเนี่ยมันก็จะขยับให้ตรงนี่คือการ snap grid บางทีมันก็มีประโยชน์บางทีก็อาจจะกวนใจบางแนวเพลงที่เน้นการเล่นเหลื่อมๆอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ มีพวก automation ต่างๆนี่ผมรู้สึกว่ามันยังใช้งานไม่ได้นะก็เลยไม่พูดแล้วกันนะครับ แล้วก็ tempo ความเร็วเนี่ยสามารถกดบวกลบได้ว่าเพลงนี้จะเร็วแค่ไหนหรือสามารถ tap ได้สมมุติเราแต่งเพลงมาแล้วร้องที่ผ่านมาร้องกับกีตาร์โปร่งเนี่ยมันเร็วประมาณเนี้ยลองคร่าวๆดูแล้วก็ปรับบวกลบนิดนึงให้มันเป็นเลขถ้วนหนึ่งหนึ่งห้าหรือหนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรประมาณนี้ลองดูนะครับการตั้งคีย์เพลงการตั้งอัตราจังหวะว่าเป็นสาม สี่ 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 หก แปดอะไรเงี้ยนะครับ มีเรื่องของ metronome เสียงดังว่าดังแค่ไหนเบาแค่ไหนเผื่อบางทีบางคนอัดเสียงเนี่ยใช้ metronome ไม่เหมือนกันนะครับการปรับคีย์นะว่าเอาแบบจะเอาแบบไร้คีย์ไปเลยอิสระไปเลยหรือจะแบบว่ามีคีย์เพลงกำหนดอยู่อะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่นะอืม การนับเข้ามาก่อนก่อนที่จะอัดเสียงสมมติเรากดปุ่มแดงเนี่ยถ้าเราถ้าเรานับเข้ามาก่อนมันก็จะนับเพิ่มมาก่อนหนึ่งบาร์หรือจะนับล่วงหน้ามาอีกสองบาร์เลยก็ได้อะไรเงี้ยนะครับหรือจะไม่มีก็ได้นะครับได้ไม่เสียเวลาในการรอเอ่ออัดเสียง นะครับนะ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรก็จะมีการบอกนี่เห็นไหม input device ก็คือเป็นไมโครโฟนจาก iPhone นะครับถ้าเราต่ออุปกรณ์พิเศษอื่นๆที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยมันก็จะสามารถ ขึ้นชื่อเป็นในอันนั้นได้มันก็จะ detect เจอนะครับถ้าอุปกรณ์ของคุณสายของคุณไม่ได้เสียนะมันส่วนใหญ่มันจะเจออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้อุปกรณ์มันเชื่อมต่อกันง่ายแล้วแม้แต่ iPhone ก็ไม่ค่อยกักเท่าไหร่แล้วในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับจะมี input channel อะไรก็ว่าไปเพราะว่าตอนนี้ไมค์มีแค่ไมค์เดียวไง channel เดียวในการรับเสียงถ้าเกิดสมมติว่าคุณต่ออุปกรณ์ sound card ที่มันดันมีหลายๆช่องมันก็จะมีการเลือก channel ได้นะครับอืม นี่ก็เป็น tuner นะครับไว้สำหรับตั้งเสียงกีตาร์เวลาคุณ plug in กีตาร์เข้ามาแล้วเนี่ยคุณสามารถตั้งเสียงกีตาร์ได้นะครับตั้งเสียงกีตาร์ผ่านในแอปได้เลยก็ถือว่าดีนะดีเลย นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Quick Start อะไรเงี้ยนะครับมีเรื่องของการเรียนรู้ การ mix ในสี่ขั้นตอนอะไรของเขาก็ว่าไปก็ไปหากันดูได้นะครับข้างล่างก็ปุ่มแดงก็คือแน่นอนครับอัดเสียงปุ่มอันนี้ก็ถอยหลังไปที่ตอนต้นอันนี้ก็กดปุ่ม play ใช่ไหม ไอ้ที่เป็นสีขาวๆ ถ้ามันขึ้นมาหมายความว่าเราได้ทำอะไรสักอย่างไปเรียบร้อยแล้วเราสามารถกดถอยหลัง undo เพื่อย้อนกลับไปให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ในกรณีที่เราทำไปแล้วผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็ metronome นะครับ ถ้าเปิดใช้งานก็จะเป็นวงกลมแบบนี้เลย ถ้าเกิดปิดก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ดูชัดเจนขึ้นเหมือนรู้สึกว่านี้จะอัปเดตหน้าตานิดหน่อย นะครับนะอ่า อย่างอื่นก็ยังคงคล้ายๆเดิมอยู่นะครับ สุดท้ายครับขวามุมบนขวาสุดทุกทีอันนี้มันบังอยู่ผมลืมดูไปก็คือรูปก้อนเมฆก็คือการที่เรากดปุ๊บ หมายความว่าเราเนี่ยทำโปรเจกต์เสร็จแล้วนะครับนะ เราก็สามารถกด save ได้เลย เหมือนกันคล้ายๆคล้ายๆกับตอนที่เราออกไปจากมุมนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่อยากจะ save เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ mix อะไรต่อแล้วเราไม่ master แล้วด้วยเราคิดว่าเสียงที่เรา mix ในโปรเจกต์นี้เสร็จแล้วกด publish ไปเลย มันก็จะเด้งไองานนี้ออกไปนะโดยการที่เราสามารถ ทำหน้าปกรูปภาพได้ก็กดอนุญาตไปว่าเออเอาหน้าปกรูปภาพอย่างนี้นะรูปรถอ่ารูปรถอ่า กดเลือกไปอย่างเงี้ยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งชื่อได้ อธิบายโปรเจกต์อธิบายงานเพลงของเราได้นะครับ ว่าเราทำเพราะอะไรเลือกแนวเพลงได้เพื่อจะให้คน search เพลงเนี่ยค้นหาเพลงเราได้ง่ายขึ้นตรงตรงจุดมากขึ้นนะครับ มีการเพิ่ม addition setting ต่างๆ ว่าเนี่ยเราได้ไป มีเนื้อหาของเพลงที่เป็นแบบนี่ครับเหมือนคำว่าอะไรนะ explicit โทษทีผมอ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ content ก็คือเป็นเพลงที่อาจจะมีคำหยาบอยู่บ้าง แล้วควรติ๊กเอาไว้นะ เพื่อเพราะมันค่อนข้างเป็นเรื่องซีเรียสในต่างประเทศด้วยนะไอการที่เราระบุว่าเนื้อหาของเรามันมีอาจจะมีคำหยาบคายบ้างเลยก็ควรติ๊กเอาไว้ unlist อันนี้ผมไม่แน่ใจขอโทษด้วยนะครับ อ่าเนี่ย Allow Fork นะก็ไปอ่านรายละเอียดดูหาแปลไม่ยากหรอกเดี๋ยวนี้นะครับ ทุกอย่าง search ได้หมดนะครับ มีการ อะไรก็ว่าไปนะครับ select band ที่เป็นแบบกลุ่มของเราที่เราสามารถเอาไปเชื่อมโยงโปรเจกต์นี้เหมือนเราอาจจะ featuring กับใครมาก็อาจจะไปกดเลือกกับเขาได้นะครับ การกดปุ่ม mastering ก็สามารถทำได้หน้านี้เลยนะครับอ่าเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้แรกๆที่เป็นรูปแฟ้มใช่ไหมเราก็สามารถ mastering ได้เลยจากการที่เรากำลังจะแชร์โปรเจกต์ขึ้นคลาวด์นะครับนะก็ทำหน้านี้เสร็จทำให้เสร็จซะ เนี่ยนะครับการ mastering แนะนำนะใส่หูฟังทำงานนะครับ อย่าใช้การฟังลำโพงมือถือนะต่อให้ลำโพงมือถือคุณดีแค่ไหนก็ห้าม นะถ้าคุณจะ mastering นะอ่าเท่านี้ครับก็ทุกอย่างก็ เสร็จแล้วถ้าไม่เอาก็กดกากบาทไป นะครับนะแล้วก็คุณก็กดรูปก้อนเมฆแล้วก็กด save ก็ได้กด save เพื่อจะให้มันไม่ต้องแชร์ มันยังคงเป็น private อยู่ มันจะมีคำสั่งเด้งขึ้นมา คุณเข้าไปดูเว็บหนึ่งได้อะไรเงี้ยอ่าเนี่ยเห็นไหมมันยังเป็นรูปล็อกอยู่กุญแจล็อกหมายความว่า เอ่อมันไม่แชร์ มันยังอยู่ในโปรเจกต์งานของคุณเฉยๆถ้าคุณกดดูรูปแฟ้มตรงนี้เนี่ย กดแฟ้มนะกดแฟ้มอ่าเห็นไหมโปรเจกต์ที่คุณเพิ่งทำเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมไม่มีรูปภาพด้วยตอนนี้เพราะผมไม่ได้ลงรูปภาพไว้แล้วก็มีคำว่า just now ก็คือเมื่อตะกี้นะครับที่คุณเพิ่งทำไป นะครับอืม แนะนำไว้ตั้งชื่อนะถ้าเกิดคุณทำแต่ละเพลงหลายๆเพลงแล้วทำจริงจังตั้งชื่อแยกเอาไว้นะครับ จะได้ไม่หลงเหมือนผม <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้การใช้งานภาพรวมของ BandLab ในปี สองพันยี่สิบสอง ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับไอ้ trending ก็เป็นแนวแบบเอ่อเนี่ยอาจจะมีแบบการโชว์เพลงยอดฮิต เอ่อที่คนดูกันเยอะอะไรเงี้ยนะครับ มีการ เขาเรียกว่าอะไรอะแชทคุยอะไรต่างๆนานาได้เหมือนกันได้หมดเลยนะครับอืมก็แล้วแต่ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกัน แต่ว่าการทำงานหลักก็คือไอ้ปุ่มแดงนี่แหละนะครับว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคไหม อ่ะ ก็เรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้หลายๆท่านที่เป็นมือใหม่และเพิ่งได้เข้ามาดูในช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตาม Subscribe ถ้ายังไม่ติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำเกี่ยวกับ BandLab หรืออาจจะ GarageBand ถ้าใครใช้ iPhone iPad หรืออาจจะเป็นโปรแกรมในคอมนะครับซึ่งอาจจะมาในภายหลังนะครับซึ่ง BandLab ในคอมก็มีนะเผื่อใครไม่รู้จักผมได้ทำคลิปแนะนำเบื้องต้นไปแล้วลองกลับไปดูได้ก่อนนะครับ BandLab มีในคอมพิวเตอร์ด้วยแต่เป็นระบบเบราว์เซอร์นะลองไปดูนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นในคอมจะมีโปรแกรมใหญ่ๆอย่างเช่น Mixcraft อ่า Home Studio เนี้ยผมคิดว่าเดี๋ยวจะหาโอกาสทำมันอีกทีนึงก่อนนะครับแต่ว่าเอาเอา BandLab แล้วกันเพราะ BandLab เนี่ยมันเป็นอยู่ในมือถือคนส่วนใหญ่ติดตัวมือถือตลอดเวลาแล้วก็น่าจะทำงานกับมันได้ง่ายรวดเร็วแล้วก็สนุกมากกว่าก็เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ